อ้วนเลย สมบูรณ์มากครับนกตัวนี้ นี่นะครับพี่น้อง ไปแล้วคืนสู่ธรรมชาติไปเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันตอนสายๆนะครับ 10 โมงนะครับ นี่ครับ มาต่อนกเช่นเคยนะครับ ได้ยินเสียงนกป่าแล้วครับนี่ ขันโยนเพาะนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเจ้าหวานเจี๊ยบนะครับ วันนี้มาสองนะครับ มาลองพะเนียดใหม่นะครับ เถนกวาดลาน เจ้าหวานเจี๊ยบนะครับ ตื่นพะเนียดใหม่นะครับ ดิ้นใหญ่เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเจ้าลมหวนนะครับนะ เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวขึ้นนกก่อนนะครับ เดี๋ยวนกหนีนะครับ ไม่รู้จะขันหรือเปล่านะครับ เจ้าดิ้นจังเลยวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นนกกันเลย เนี่ยครับ ขึ้นเจ้าหวานเจี๊ยบตรงนี้นะครับ ส่วนเจ้าลมหวนขึ้นตรงนู้นครับ วันนี้มานกต่อตัวหลักสองตัวเลยนะครับนี่ ลองพะเนียดเถนกวาดลานหลังใหม่ นู่น เจ้าลมหวนเห็นนกแล้วครับ กูใหญ่เลย เอาเดี๋ยวไปลุ้นไกลๆกันครับ ตอนนี้ใกล้เจ้าหวานเกินไป เดี๋ยวนกป่าเข้ามาเดี๋ยวตกใจ พี่น้องเอ้ยครับ นี่ครับเหยี่ยวครับ นกอันตรายมากครับเนี่ย ขึ้นนกไว้ตรงนี้นะครับ เจ้าหวานย้ายหมายมานะครับ เจ้าลมหวนก็ยังอยู่ที่นู่นนะครับ นี่ครับสาเหตุที่นกป่าไม่คึกนะครับ ไม่กล้าสู้ บินว่อนเลย ยังไม่หนีครับ คงต้องย้ายหมายแล้วครับพี่น้อง นกป่าไม่เข้าสู้นะครับ พี่น้องนู่นนะครับ นู่นนะผมซูมให้ดูนะครับนะสองกุกเต็มนะครับ ตัวนั้นเสียงดีเลย เจ้าหวานอยู่ตรงนี้นะครับ คนละเสาเลยไม่มา งงเลยนะครับ นกป่า ไม่มีตัวสู้สักตัวเลย ส่วนเจ้าลมหวนอยู่นู่นนะครับ เสานู่นนะครับ เสาต้นมะพร้าวนู่นนะครับนะ เรียกคอแทบแตกแล้วครับ ยังไม่มีตัวมาสู้นะครับ บินเข้ามาต้นไม้สองตัวแล้วก็เงียบนะครับ ไม่เข้ามาตีนกต่อ เปอร์เซ็นต์ได้ตัวคงยากนะครับ ซอยนี้ นั่งไซขนเฉยเลยครับ นกป่า นกต่อทั้งขันทั้งเรียกทั้งโยนทั้งคู นั่งไซขนอาบแดดสบายใจเลย มาครับพี่น้องอีกหมายหนึ่งครับพี่น้อง เข้ามาซอย ไส้ไก่เล็กๆนะครับไม่เคยเข้าสักทีซอยนี้ แถวบ้านนี้แหละครับ หมาย หัวอ่าวคลองจินดาครับ นี่ครับเจ้าลมหวนนะครับขึ้นตรงนี้นะครับ นกป่าเกาะตรงนู้นนะครับ อีกตัวหนึ่งตรงต้นมะพร้าวนี่ครับ ส่วนเจ้าหวานก็อยู่ด้านหลังผมแล้วครับ <laughs> เนาะนกป่าจะเข้ามาตีหรือเปล่านะครับ นี่ครับนี่ครับ ตรงต้นมะพร้าวนี่ครับ ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่าเลยเห็นแต่เกาะสายไฟผมก็เลยขึ้น ลองดูเผื่อเขาจะมาเข้าร่วมนะครับ อ๋อ นี่ ขยับแล้วขยับแล้ว โชว์ตัวแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้กูดีตัวละ ขึ้นเจ้าหวานผิดที่นะครับ ว่าจะลองเถนซะหน่อย โอ้เสียงหองดีตัวละ เอาโดดไปเนี่ย ยึกเข้ายึกออกยึกเข้ายึกออกถอยยาวเลยคราวนี้ <laughs> ผมอยู่ใกล้นะครับ นกป่าเสียงเล็ก เจอวงในเจ้าลมหวนแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย อีกตัวนุ่นน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ มาสองแล้วครับ ตรงนี้เป็นบ้านคนนะครับพี่น้อง เมื่อกี้มีคนเดินมา นกป่าก็เลยเงียบ นั่น ติดตัวหลังเลยคราวนี้ ตัวเข้ามาคูไม่ไปเข้าตีนะครับ เรียบร้อย โอ้ ตัวที่คูดีๆ ไปแล้วครับนุ่น หนีแล้วกลัวแล้ว เดี๋ยวปลดก่อนครับ เดี๋ยวลองขึ้นใหม่ดู ตัวเข้ามาคูไม่โดดนะครับพี่น้อง เสียดายมาก นี่นะครับเจ้าลมหวน จัดหนึ่งแต้มวันนี้ ตัวเมียครับ ตัวเมียพี่น้องตัวเมีย เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ ตัวนี้ คงต้องย้ายหมายนะครับ ตัวผู้คงระแวงแล้วล่ะครับ จะได้ตัวผู้เท่าไหร่ได้ตัวเมียทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวปล่อยตัวนี้ เดี๋ยวย้ายหมายใหม่นะครับ ที่ใหม่ เอาลงหัว ใส่ขนใส่สาวอีก นั่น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 คึกจัดนะครับ ลงมา เอาให้เสร็จ คึกจัดนะครับ เจ้าลมหวน เอาให้เสร็จแล้ว ปีคอนแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับถิ่นของเขานะครับ ผมจะปล่อยนะครับ พี่น้องตัวอ้วนเลย สมบูรณ์มากครับนกตัวนี้ นี่นะครับพี่น้อง ไปแล้วคืนสู่ธรรมชาติไปเลย นะครับ ตัวนั้นคงไม่มาแล้วครับพี่น้อง ตัวผู้คงไม่มาแล้วระแวงแล้วล่ะครับ ไปครับย้ายหมายกันครับ เนี่ยเจ้าหวานก็ขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ย หน้าปากทาง ก็มีคนเลี้ยงนกนะครับสงสัยเขาต่อเยอะแล้วล่ะตรงนี้ มาหมายใหม่ครับพี่น้องมาสำรวจหมายนะครับ นี่นะครับ ยังพอมีนกอยู่นะครับ เนี่ย เห็นร้องอยู่ข้างในนี่ครับ ขันอยู่ข้างในนี่ตัวหนึ่ง ผมก็เลยขึ้นเจ้าลมหวนตรงนี้นะครับเนี่ย ไปแล้วครับไปร่วมแล้วครับ ตัวที่บินขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ๋อลมหวนคูแล้ว อ๋อมาอีกตัวแล้ว อ้าวเหยียบพลาดไปเลยครับพี่น้อง มันเอียงนะครับมันเอียง <laughs> ขึ้นไว้เอียงๆนะครับโอ้พลาดเลย พลาดแต้มสองเลย เอาละครับพี่น้อง บ่ายโมงแล้วครับ เจ้าลมหวนกับเจ้าหวานเจี๊ยบนะครับ ได้สองแต้มนะครับ ได้แต้มเดียวนะครับแต้มหนึ่งหลุดนะครับ เข้าร่วมอยู่สองตัวนะครับ เนี่ยเจ้าลมหวนนะครับ กำลังสมบูรณ์ดีเลยนะครับนก ไม่ได้ออกนานแล้วดูแข้งเลยครับโอ้โห ขึ้นจัดนะครับนี่ ขนนี่มันเงาเลย นี่ เจ้าหวานเจี๊ยบเช่นกันครับ ฟิตจัดนะครับ นกเล่นดีนะครับนกต่อเล่นดีทั้งสองตัวเลยแต่นกป่าไม่มีนะครับ หานกป่าไม่ค่อยเจอนะครับ เอา ปะทะกันก่อนปะ คลิปนี้คงต้องกลับบ้านแล้วครับ ไม่ได้นกไปเลี้ยงสักตัวเลย พระเนตร เถนกวาดลานยังไม่ได้ทำงานเลยครับวันนี้ ไม่มีนกมาสู้เจ้าหวานเลยครับสักตัวเลย ขันโต้เฉยๆ อ๋อลมหวนทำยังไง สู้เขาไหม นี่นะครับเป็นไงครับ เนี่ยเจ้าลมหวนเก่งนะครับ ลงปีกกิ๊บกิ๊บกิ๊บใส่นะครับตัวนี้ เป็นนกต่อที่เก่งแล้วก็หมานอีกหนึ่งตัวเลยครับ เจ้าลมหวนเนี่ย เป็นนก2ไป3นะครับ คูอ่าง3คำ ส่วนเจ้าหวานนี่ก็วงในดีเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้กันเลย2ตัวนี้ นะครับคลิปนี้คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมกลับบ้านไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ มีเวลา3ชั่วโมงได้แต้มเดียว อีกแต้มหนึ่งก็ตบหลุดขึ้นพะเนียดเอียงๆนะครับ ขึ้นเอียงๆสายไฟมันเอียง ตั้งฉากไม่ดี เหยียบปลายแล้วก็ตบหลุดเลย ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ